ตอนที่ 1573 ชื่อตอนว่าตรวจสอบสถานะ ลักษณะของเสาผลึกที่แลดูมีประกายพริ้วไหวนี้ มันเป็นสิ่งที่มีความน่ากลัวเป็นที่สุดหลี่ชีเย่ไม่ได้รับผลกระทบจากการมองดูมัน เนื่องจากเขาได้ผ่านการขัดเกลาที่น่ากลัวที่สุดมาแล้ว ตั้งแต่ครั้งครานั้น และเขาต้องทุ่มเทกำลังกายใจนับไม่ถ้วน ต้องเสียสละสิ่งต่างๆมากมาย จึงสามารถได้มันมาไว้ในครอบครอง ดังนั้นมาวันนี้การจ้องมองดูประกายที่พริ้วไหวโอนเอ็นไปมาที่อยู่ภายในเสาผลึก จึงไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อหลี่ฉีเย่ แต่หากเปลี่ยนเป็นคนอื่นแล้วก็จะไม่เป็นเช่นนี้ มือของหลี่ฉีเย่ข้างหนึ่งกุมห่วงทองแดงเอาไว้ มืออีกข้างหนึ่งถือเสาผลึก มองดูร่างเงาของบรรดาเหล่าราชันเซียนแล้วถึงทอดถอนหายใจออกมาเบาๆ หลังจากผ่านไปชั่วครู่ บรรดาร่างเงาของเหล่าราชันเซียนได้หายไป และกลับคืนไปยังทะเลแห่งความรู้ของหลี่ฉีเย่ตามเดิม ขงเชี่ยหมิงหวางรออยู่ด้านนอกประตูอย่างเงียบๆ นางรอให้หลี่ฉีเย่กลับออกมา นางอยากจะรู้นักว่าหลี่ฉีเย่ไปได้อะไรมาจากด้านในนั้น นางต้องการรู้ว่าเกาะลึกลับนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรกันแน่ จะอย่างไรเสียที่นี่ก็เป็นถิ่นของนาง นางไม่ปรารถนาให้เกิดเรื่องราวที่อยู่เหนือการควบคุมของนางขึ้นมาได้ ในเวลานี้เองหลี่ชีเย่ได้ก้าวเดินออกมาจากประตูบานนั้น ขงเชี่ยหมิงหวางถือกับก้าวเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ถามว่าข้างในนั้นมีสิ่งใด นี่ไง หลี่ชีเย่เผยให้เห็นรอยยิ้มเต็มใบหน้า ค่อยๆชูเสาผลึกในมือขึ้นมา ฉับพลันที่เสาผลึกนั้นถูกชูขึ้นมา ขงเชี่ยหมิงหวางถึงกับร่างแข็งทื่อในทันที ทันใดนั้น ขงเชี่ยหมิงหวางเหมือนถูกสะกดเอาไว้ กระทั่งพูดไม่จบคำเสียด้วยซ้ำ ทันใดนั้นทำเอาขงเชี่ยหมิงหวางถึงกับขวัญหนีดีฝ่อ นี่หาใช่เป็นวิชามารสะกดร่าง แต่เป็นการสยบที่เด็ดขาด ทันใดนั้นขงเชี่ยหมิงหวางถูกสยบเอาไว้โดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นกายเนื้อของนาง หรือทักษะยุทธ และหรือปณิธานกระทั่งจิตแห่งการบำเพ็ญเพียรล้วนแล้วแต่ถูกสยบจนสิ้น ภายใต้การสยบขั้นสุดยอดอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเช่นนี้ ขงเชี่ยหมิงหวางไม่สามารถขัดขืนได้เลย ขงเชี่ยหมิงหวางรู้สึกว่าตัวเองนั้นเล็กจิ๋วเหมือนดังมดปลวก ไม่มีค่าคู่ควรจะกล่าวถึง สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือ ภายใต้การสยบลักษณะเช่นนี้ ไม่เหลือเอาไว้แม้กระทั่งใจที่คิดจะขัดขืน แม้แต่ปณิธานที่ต้องการขัดขืนสักนิดก็ไม่มี ราชันเซียนสามารถสยบใครก็ได้ แต่ว่าต่อให้ถูกสยบโดยราชันเซียน บุคคลนั้นอาจจะมีใจคิดอยากจะขัดขืน มีปณิธานที่ต้องการจะขัดขืน แต่ว่าภายใต้การสยบลักษณะเช่นนี้ กลับไม่อนุญาตให้มีความคิดหรือจิตใจที่ต้องการขัดขืนใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นจุดที่น่ากลัวมากที่สุด สิ่งนี้ไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าของเชื้อหมิงหวางนั้นอ่อนแอเกินไป แต่เป็นเพราะประกายที่แลดูบางเบาพริ้วไหว โอนเอ็นไปมานั้นน่ากลัวเกินไป แม้ว่าคงเชื้อหมิงหวางจ้องมองเพียงครั้งเดียว ก็ถูกสยบเอาไว้โดยพลัน วิญญาณของเชื้อหมิงหวางแทบจะออกจากร่าง เมื่อถูกสยบโดยฉับพลัน นางรู้แล้วว่าสิ่งนี้บ่งบอกว่าอย่างไร ชะตากรรมของนางตกอยู่ในเงื้อมมือของหลี่ฉีเย่ในเวลานี้นางเปรียบเสมือนเนื้อบนเขียง สุดแล้วแต่หลี่ฉีเย่จะเชื่อเฉือน ความอยากรู้อยากเห็นจนเกินเหตุ อาจนำภัยอันตรายมาสู่ตนได้ ซึ่งมันก็ทุ่นเวลาข้าไปได้มากเลยทีเดียว จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำลายค่อยๆตะล่อมออกมาจากปากของเจ้าหลี่ชีเย่ถือเสาผลึกในมือยิ้มกล่าวเรียบเฉยกับของเชี่ยหมิงหวาง เจ้า จะทำอะไร ของเชี่ยหมิงหวางเวลานี้ตกใจแทบตาย แต่ว่านางกระดิกตัวไม่ได้ จะขัดขืนก็ไม่ได้ ทุกอย่างล้วนแล้วไม่มีประโยชน์ ข้าอยากจะดูว่าเจ้าเป็นเจ้าเมืองของเมืองหมิงจูจริงหรือไม่ หลี่ชีเย่ยิ้มกล่าว ข้าก็คือเจ้าเมืองของเมืองหมิงจู หากนายน้อยไม่เชื่อสามารถไปพิสูจน์ที่เมืองหมิงจู ของเชื้อหมิงหวางรีบตอบ ไม่จำเป็น หลี่ชีเย่ส่ายหน้ายิ้มกล่าวว่าอีกอย่าง เจ้าเมืองหมิงจูไม่ได้แต่งตั้งโดยเมืองสมุทรสยบฟ้า ใช่ว่าเมืองสมุทรสยบฟ้าต้องการให้ใครเป็นเจ้าเมืองหมิงจู คนนั้นก็สามารถเป็นได้ เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้แล้ว หลี่ชีเย่ยื่นมือไปปลดกระดุมบริเวณคอเสื้อของขงเชื้อหมิงหวาง โดยแกะเพียง2เม็ดบนสุดเท่านั้น เมื่อหลี่ชีเย่ปลดกระดุม2เม็ดออก ความลับใต้ร่มผ้าพลันปรากฏแก่สายตา เผยให้เห็นผิวขาวดั่งหิมะ และเกลี้ยงเกลานุ่มมือเหลือเกิน หลังจากการปลดกระดุม2เม็ดแล้ว ปทุมฐานที่ชูชันกลมกลึงโผล่ออกมาครึ่งหนึ่ง อกนั้นอวบอิ่มมาก หากประคองเอาไว้ในมือต้องหนักมากแน่นอน อีกทั้งอกที่กลมกลึงและอวบอัดนั้น ขาวดั่งหิมะ ส่องประกายออกมาจนนันตาทั้งสองของผู้คนดูเป็นประกาย ด้วยความงดงามและดึงเร้าจิตใจผู้คนเช่นนี้ ไม่ว่าใครก็ต้องใจเต้นตูมตาม ทำให้บุรุษถึงกับเลือดระอุในกายเดือดพล่านขึ้นมา เจ้าจะทำอะไร คงเชียหมิงหวางเวลานี้ตกใจจนวิญญาณแทบออกจากร่าง ถึงแม้ว่านางจะมีกำลังอยู่ในระดับจักรพรรดิเทพ ยังไม่แคล้วต้องตกใจจนใบหน้าขาวซีด ควรจะรู้ว่าแม้คงเชี่ยหมิงหวางจะเป็นยอดฝีมือแห่งยุค แต่นางยังคงเป็นสาวที่ยังไม่ได้ผ่านมือชายมาก่อน เวลานี้หลี่ชีเย่ถึงกับแกะกระดุมของนาง จึงทำให้นางตกใจแทบตาย ที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือ เวลานี้นางถูกสยบเอาไว้ หากหลี่ชีเย่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับนางแล้วก็ นางก็ไม่สามารถขัดขืนได้อยู่แล้ว ต้องปล่อยให้หลี่ชีเย่ทำตามอำเภอใจ ในเวลานี้สายตาของหลี่ชีเย่ถูกบางสิ่งดึงดูดเอาไว้ แน่นอนที่สุดสายตาของหลี่ชีเย่ไม่ได้ตกอยู่ที่ประทุมฐานที่กลมกลึงของเชี่ยหมิงหวาง แต่หยุดอยู่ที่จี้ที่ห้อยอยู่บนอกนั้น บริเวณหน้าอกของเชี่ยหมิงหวางมีจี้ห้อยอยู่อันนึง ซึ่งเป็นจี้ที่มีลักษณะเหมือนคริสตัลทรงกลม โดยที่ภายในตัวคริสตัลปรากฏมีประกายที่ไหลรินอยู่ และดูงดงามดังดอกไม้ไฟ ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หลากหลายรูปแบบ จี้อันนี้ถูกคล้องด้วยเวทมนต์คาถาที่เส้นเล็กเท่าใยไหม หากไม่สังเกตก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ กุญแจเจดีย์ของหมิงจูอยู่กับเจ้าจริงๆ หลี่ชีเย่ถึงกับเผยยิ้มออกมาเมื่อมองเห็นจี้อันนี้แล้ว คงเชี่ยมิงหวังตกใจไม่เบาเลยทีเดียว เมื่อได้ยินคำนี้แล้วถึงกับรู้สึกโล่งอก และนางเข้าใจแล้วว่าเข้าใจความหมายของหลี่ชีเย่ผิดไป จึงรีบกล่าวว่าข้าเป็นเจ้าเมืองหมิงจู ย่อมต้องมีกุญแจของเจดีย์หมิงจูอยู่ในครอบครอง ไม่ ต่อให้เจ้ามีกุญแจของเจดีย์หมิงจู ก็ไม่แน่ว่าจะต้องเป็นเจ้าเมืองหมิงจู ที่ถูกต้องตามกฎเสมอไป กุญแจสามารถแย่งชิงออกมาได้หลี่ชีเย่ยิ้มกล่าว แต่ว่าถ้าจะยืนยันมันก็มียาก กล่าวพลางหลี่ชีเย่ใช้ฝ่ามือกดทับลงบนจี้ของนาง เมื่อถูกชายคนหนึ่งอาศัยมือที่หยาบกร้านกดลงบนอกของตน อีกทั้งในขณะนี้นางเองก็เผยให้เห็นอกของตนอยู่ทำให้คงเชื้อมิงหวางทั้งโกรธทั้งเคือง แต่ก็จนด้วยเกล้าเวลานี้ปรากฏเสียงดังขึ้นมาแผ่วเบา ประกายที่เต้นระริกอยู่ภายในจี้อันนั้น เหมือนถูกนาบสลักลงไปบนอกที่ขาวดังหิมะนั่น แต่ว่ากลับไม่เหลือร่องรอยใดๆทิ้งเอาไว้ ในเวลานี้เองของเชื้อมิงหวังเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ ร่างกายของนางสั่นไหวทีหนึ่งได้ยินเสียงดังแว้ง นาทีนี้เองเหมือนว่าหลี่ชีเย่ได้ทำการชิงเอาสิทธิ์ในการควบคุมร่างกายของนางไป ได้ยินเสียงดังแกรก ในเวลานี้เอง บริเวณหว่างคิ้วของเชื้อมิงหวางถูกเปิดออก ควรจะทราบว่าสำหรับผู้บำเพ็ญตนแล้ว ระหว่างคิ้วนั้นเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญยิ่ง มันก็คือจุดตาย ซึ่งผู้บำเพ็ญตนจะไม่ยอมเปิดหว่างคิ้วของตนออกมาอย่างง่ายดาย แต่ว่าเวลานี้ของเชื้อมิงหวางไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่สามารถควบคุมร่างกายของนางได้โดยสิ้นเชิง ขณะที่พื้นที่ที่ระหว่างคิ้วของนางถูกเปิดออก ปรากฏว่ากลับมีเจดีย์เล็กๆลอยออกมา โดยที่เจดีย์ขนาดเล็กนี้มีขนาดใหญ่เท่านิ้วมือเท่านั้น แต่มันกลับเปล่งประกายที่เจิดจ้าออกมา ประกายเจิดจ้าดังกล่าวทรงไว้ซึ่งพลัง เหมือนว่าประกายลักษณะเช่นนี้ สามารถลบล้างความมืดมิดทุกอย่างบนโลกได้อย่างนั้น ดูท่าฐานะของเจ้านั้นถูกต้องตามกฎแล้วล่ะ เมื่อหลี่ชีเย่มองเห็นเจดีย์ขนาดเล็กที่โผล่ขึ้นมาจากหว่างคิ้วของเชี่ยหมิงหวาง แล้วจึงพยักหน้า และกล่าวท่าทีเฉยเมยว่า เจ้าเมืองสามารถรับการแต่งตั้งได้ กุญแจก็ยังสามารถแย่งชิงได้ แต่ว่าเจดีย์หมิงจูไม่สามารถฝืนบังคับได้ จะต้องได้รับการยอมรับจากเจดีย์หมิงจูเท่านั้น เมื่อถึงตรงนี้แล้วหลี่เชี่ยชักมือที่ดูชำนาญยิ่งกลับไปแล้วจัดแจงติดกระดุมให้กับขงเชี่ยมิงหวางตามเดิม เอ่ยขึ้นช้าๆว่า แม้ว่าเจ้าจะไม่ใช่ศิษย์ที่อยู่ในสายเดียวกับลู่ฉางซุน แต่ว่าได้รับการยอมรับจากเจดีย์หมิงจู ดังนั้นลู่ฉางซุนจึงได้ถ่ายทอดกุญแจให้กับเจ้า เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน ขงเชี่ยมิงหวางถึงกับตกใจจนหน้าถอดสีและร้องเสียงดังออกมา นี่เป็นความลับสุดยอดของเมืองสมุทรสยบฟ้า ต่อให้มีผู้ที่รู้ว่าเจดีย์หมิงจูนั้นเลือกเจ้าของได้ แต่ก็จะไม่รู้ว่าวิธีการยืนยันฐานะตัวตนนั้นทำอย่างไร อย่างไรก็ตามหลี่เชี่ยกลับรู้วิธีการยืนยันฐานะอย่างคล่องแคล่ว แล้วจะไม่ให้ขงเชี่ยมิงหวางต้องตกใจยิ่งได้อย่างไร ขงเชี่ยมิงหวางย่อมไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้สร้างเจดีย์หมิงจู ถ้าหากเขาไม่รู้เรื่องนี้ โลกนี้จะมีใครรู้อีก โลกนี้ยังมีสิ่งที่ข้าหลี่เชียไม่รู้อีกหรือ หลี่เชียหัวเราะและเก็บเสาผลึกในมือให้เรียบร้อย ตบมือและยิ้มกล่าวว่า เอาล่ะเวลานี้เจ้าเป็นอิสระแล้ว ร่างกายของขงเชี่ยมิงหวางถึงกับสั่นเทาทีนึง ทันใดนั้นนางเคลื่อนไหวได้แล้ว พลังสยบได้หายไปในทันที หลังจากที่ขงเชี่ยมิงหวางได้รับอิสระมาแล้ว ถึงกับหวาดผวายิ่งนัก คล้ายดั่งพบเจอผีอย่างนั้น ก้าวถอยหลังต่อเนื่อง จนอยู่ในระยะที่คิดว่าห่างไกลกับหลี่ชีเย่เพียงพอแล้ว เจ้าทำให้ข้าเสียใจยิ่งนัก หลี่ชีเย่ถึงกับยิ้มและส่ายหน้าเมื่อมองเห็นใบหน้าที่ขาวดังหิมะ และท่าทีเหมือนเห็นผีของขงเชี่ยมิงหวางกล่าวว่า ข้าน่ากลัวถึงขนาดนั้นเชียวหรือ ข้าไม่ใช่มารร้ายที่มีเขาพิษงอกอยู่บนหัวสักหน่อย ข้าเป็นคนที่รักในฉันมิตรคนหนึ่ง เป็นคนที่มีจิตเมตตากรุณาคนหนึ่ง ขงเชี่ยมิงหวางกลับไม่คิดเช่นนั้น ถูกควบคุมและสยบเอาไว้โดยพลัน เป็นใครก็ต้องตกใจจนหันหลังวิ่งหนี การที่นางไม่ได้วิ่งหนีไปนับว่านางมีความกล้ามากพอดู ครั้นขงเชี่ยมิงหวางนึกถึงเมื่อครู่ที่หลี่เชียปลดกระดุมของตน ทำให้หน้าอกของตนปรากฏต่อสายตาของหลี่ชีเย่ ซึ่งทำให้ขงเฉียมิงหวางทั้งโมโหทั้งอับอาย ในเวลานี้ถึงกับมีสีหน้าที่แดงก่ำ รู้สึกถึงใบหน้าที่แสบร้อน แต่ว่าก็จนด้วยเกล้า เมื่อขงเฉียมิงหวางสามารถควบคุมอารมณ์ที่ทั้งโกรธทั้งอับอายนั้นให้กลับคืนมาได้ อย่างไรเสีย นางก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่ปกครองถิ่นถิ่นหนึ่ง นางถึงกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อทำให้จิตใจของตนสงบนิ่ง เมื่อนึกถึงคำพูดของหลี่ชีเย่เมื่อครู่นี้ ถึงกับร้องออกมาด้วยความตกใจ ท่านคือหลี่ชีเย่ นายน้อยหลี่ รับประกันตัวจริงเสียงจริงหลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวเรียบเฉยออกมา ขงเชี่ยมิงหวางไม่นึกเลยว่าผู้ชายที่ดูธรรมดาตรงหน้าคนนี้ก็คือหลี่ชีเย่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้านความโหดนางเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหลี่ชีเย่มานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้พบเห็นหลี่ชีเย่เสียทีไม่นึกเลยว่าวันนี้จะตกมาอยู่ในมือของหลี่ชีเย่การเสียทีให้กับคนโหดอันดับหนึ่งไม่นับว่าเป็นเรื่องน่าอายจะอย่างไรเสียคนโหดอันดับหนึ่งดำรงอยู่ในฐานะเข่นฆ่าเทพทำลายมารผู้ชายที่ฆ่าได้แม้กระทั่งพรรคเซียนเหินแล้วยังจะมีเรื่องอะไรที่เขาทำไม่ได้ตอนที่ 1574 ชื่อตอนว่าสายสามสายของเมืองสมุทรสยบฟ้าเมื่อขงเชี่ยมิงหวางได้สติจึงสูดลมหายใจเข้าลึกๆคารวะด้วยการโค้งคำนับกล่าวว่าได้ยินชื่อของนายน้อยหลี่มานานแล้ววันนี้มีโอกาสได้พบนับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเสียมารยาทหวังว่านายน้อยหลี่จะให้อภัยหลี่ชีเย่ยิ้มเฉยเมยพยักหน้าและกล่าวว่าข้าเสียมารยาทอยู่ก่อนไม่โทษเจ้าบอกได้แต่เพียงเจ้าไม่ใช่สายของหลู่ฉางซุนแต่กลับได้เป็นเจ้าเมืองหมิงจูดังนั้นข้าจะมีความสงสัยในใจเท่านั้นเองเมื่อขงเชี่ยมิงหวังนึกถึงภาพเมื่อครู่ตนเองเป็นสาวเป็นนางกลับถูกหลี่ชีเย่แก้ผ้าแม้ว่าหลี่ชีเย่ไม่ได้มีท่าทีดูหมิ่นแต่ว่านางก็อดที่จะรู้สึกใบหน้าแสบร้อนไม่ได้ขงเชี่ยมิงหวังถือกับคำนับและปล่อยให้เรื่องนี้จบลงแต่เพียงเท่านี้กล่าวว่าเจ้าสำนักเคยบอกว่านายน้อยหลี่เชื่อถือได้การมาของนายน้อยในวันนี้เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ของเมืองสมุทรสยบฟ้าในระยะนี้ใช่หรือไม่เจ้าสำนักที่ขงเชี่ยมิงหวังเอ่ยถึงก็คือเจ้าสำนักเมืองสมุทรสยบฟ้าเทพธิดาสยบฟ้าจื่อช่วยหนิงเอาเถอะไหนๆก็มาแล้วข้าจะทำให้ถึงที่สุดก็แล้วกันหลี่เชี่ยหัวเราะและกล่าวเรียบเฉยออกมาขงเชี่ยมิงหวางถึงกับโล่งอกเมื่อได้ฟังหลี่เชี่ยพูดเช่นนี้เร็วๆนี้สายของกู้จุนได้เข้าควบคุมอำนาจนางเองก็ไม่สามารถประสานกับจื่อช่วยหนิงได้ดังนั้นจึงมีความรู้สึกว่าตนเองนั้นโดดเดี่ยวไม่ได้รับความช่วยเหลือการมาของหลี่ชีเย่นับว่าทำให้ขงเชี่ยมิงหวังรู้สึกโล่งอกโดยแท้ยังไม่ต้องพูดถึงว่าหลี่ชีเย่จะจัดการกับกู้จุนหรือไม่แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็ต้องจัดการกับพรรคเซียนเหินแต่อย่างไรเสียการที่มามหาสมุทรอุดรของพรรคเซียนเหินได้สร้างแรงกดดันให้กับเมืองหมิงจูของนางไม่น้อยเลยทีเดียวแม้จะกล่าวว่าพรรคเซียนเหินกับเมืองสมุทรสยบฟ้าเป็นพันธมิตรต่อกันแต่ความจริงแล้วกล่าวให้ถูกต้องมากกว่านั้นพรรคเซียนเหินเป็นพันธมิตรกับสายของกู้จุนจะเหมาะกว่าในอดีตจื่อช่วยหนิงเคยสั่งการกับนางเอาไว้ว่าถ้าหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่เมืองสมุทรสยบฟ้า นางจะต้องรักษาเมืองหมิงจูเอาไว้ให้มั่น หากเกิดเรื่องขึ้นจริงๆ เมืองหมิงจูจะต้องกลายเป็นด่านสุดท้าย จื่อชูหนิงยังเคยสั่งการกับขงเชี่ยหมิงหวังอย่างหนักแน่นจริงจัง หากเกิดเรื่องเมื่อไหร่ และตกอยู่ในฐานะโดดเดี่ยวปราศจากความช่วยเหลือ ถ้าหากจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก คนอื่นๆไว้ใจไม่ได้ มีเพียงหลี่ชิเย่แห่งสำนักโบราณสี่เหยียนเท่านั้นที่เชื่อถือได้ แม้ว่าขงเชี่ยหมิงหวางจะไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเจ้าสำนักถึงไว้ใจหลี่ชิเย่ถึงเพียงนี้ แต่ทว่าเวลานี้หลังจากผ่านประสบการณ์มาแล้ว นับว่านางได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้ว นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยสำหรับขงเชี่ยหมิงหวางภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ทางด้านของเมืองสมุทรสยบฟ้าเรียกได้ว่าไกลเข้ามาทุกขณะ ขณะที่ด้านนอกยังมีพรรคเซียนเหิงที่จ้องตาเป็นมันอยู่ อีกทั้งผู้ที่สามารถแบกรับภาระหนักในเมืองหมิงจูก็มีเพียงนางผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งสร้างความร้อนรนภายในใจให้กับนางยิ่งนัก การมาของหลี่ชิเย่ในเวลานี้เป็นการนำพามาซึ่งความหวังอันน้อยนิดมาให้กับนาง ชาตินี้นับว่าสร้างความประหลาดใจให้กับข้าบ้างอยู่เหมือนกัน เจดีย์หมิงจูไม่ได้เลือกศิษย์ของหลู่ฉางซุนมาเป็นผู้สืบทอด กลับเลือกเจ้าที่เป็นเพียงบุคคลภายนอก นับว่าเหนือความคาดคิดยิ่งนัก ดูท่าเจ้าจะต้องมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นแน่ มิฉะนั้นแล้วก็เจดีย์หมิงจูคงไม่เลือกเจ้า หลี่เชี่ยกล่าวขณะเจ้ามองไปยังขงเชี่ยหมิงหวาง ครั้งนั้นที่เขาสร้างเจดีย์หมิงจูขึ้นมา ได้วางทางหนีทีไล่เอาไว้ ที่เขาต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อป้องกันกู้จุน อาจมีการยึดอำนาจสักวัน แล้วทายาทของราชามังกรดำไม่สามารถโต้กลับ ขณะที่เขาทิ้งเจดีย์หมิงจูเอาไว้ ก็เป็นวิธีการค้านอำนาจอย่างหนึ่ง ครั้งนั้นในบรรดาศิษย์ของเมืองสมุทรสยบฟ้า หลู่ฉางซุนเป็นผู้ได้รับการไว้วางใจจากหลี่ชิเย่ยิ่ง และด้วยเหตุนี้จึงมีการมอบหมายให้หลู่ฉางซุนเป็นผู้ดูแลรักษาเจดีย์หมิงจู มาชาตินี้หลี่ชิเย่ก็ยังเข้าใจว่าเจดีย์หมิงจูจะต้องเป็นศิษย์ของหลู่ฉางซุนเป็นผู้สืบทอด ไม่นึกเลยว่ากลับเป็นบุคคลภายนอกที่มาเป็นผู้สืบทอด ซึ่งอยู่เหนือความคาดคิดของหลี่ชิเย่โดยแท้จริง การที่ของเชี่ยหมิงหวางสามารถได้รับการยอมรับจากเจดีย์หมิงจู ย่อมเป็นการบ่งบอกว่านางมีสิ่งที่เหนือกว่าคนอื่น คงเชี่ยหมิงหวางอ้าปากจะพูดแต่นางก็ลังเลนิดนึง จากนั้นจึงได้กล่าวว่าเป็นความจริงที่ข้าไม่ได้มาจากสายของปฐมบรรพบุรุษ เพียงแต่ภายหลังปฐมบรรพบุรุษรับข้าเป็นหลานศิษย์เท่านั้นเอง ปฐมบรรพบุรุษที่ออกจากปากของขงเชี่ยหมิงหวางก็คือหลู่ฉางซุนนั่นเอง เขาเป็นศิษย์เอกของราชามังกรดำ เคยได้รับการไว้วางใจจากราชามังกรดำ แม้แต่หลี่ชิเย่ที่อยู่ในฐานะอีกาทมิฬ ก็เคยประเมินค่าสำหรับตัวเขาเองว่า อบอ้อมอารี มีความคิดอันประเสริฐ สิ่งเดียวที่เขาขาดก็คือ มีคุณธรรมและเมตตาเกินไป ด้วยเหตุนี้เองหลี่เชียที่อยู่ในฐานะอีกาทมิฬก็เคยฝากฝังเมืองสมุทรสยบฟ้าให้กับเขาสำหรับตัวของหลู่ฉางซุนนั้นก็ไม่ได้ทำให้หลี่เชียต้องผิดหวังแม้ว่าราชามังกรดำจะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้วชื่อเสียงของเมืองสมุทรสยบฟ้าที่อยู่ในมือของเขาไม่ได้เสื่อมลงยังคงเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเสียดายหลู่ฉางซุนทำผิดมหันต์ที่ส่งผลถึงตายได้อยู่สองเรื่องข้อแรกหลู่ฉางซุนมีชีวิตอยู่ไม่นานเท่ากับกู้จุน กู้จุนมีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานมากก็ยังไม่ตายสักทีกลับกันหลู่ฉางซุนที่มีอายุอ่อนกว่ากลับไม่สามารถมีชีวิตยืนยาวกว่ากู้จุนข้อ 2ดังที่หลี่เชี่ยได้พูดเอาไว้นั้นหลู่ฉางซุนนั้นมีคุณธรรมและเมตตาเกินไป ไม่ได้สังหารกู้จุนเสียหรือไล่กู้จุนให้พ้นจากเมืองสมุทรสยบฟ้าเนื่องจากหลู่ฉางซุนเองก็เห็นแก่ไมตรีจิตของราชามังกรดำซึ่งเป็นอาจารย์ของตนทำให้กู้จุนมีโอกาสเป็นใหญ่ได้จริงอยู่แม้ว่าเจ้าไม่ได้มีชาติกำเนิดมาจากสายของหลู่ฉางซุนแต่ว่าเจ้าสามารถได้รับการยอมรับจากเจดีย์หมิงจูดังนั้นขณะที่หลู่ฉางซุนยังคงมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้เคร่งครัดแต่อยู่ในกรอบให้เจ้าเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองมอบอำนาจให้กับเจ้าขณะที่เจ้าไม่ได้เป็นศิษย์ที่เขาถ่ายทอดมากับมือเรื่องนี้นับว่าเป็นความฉลาดเฉียบแหลมและมีสายตากว้างไกลของหลู่ฉางซุนหลี่เชียพยักหน้ากล่าวคงเชี่ยหมิงหวางพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าความจริงเป็นเช่นนั้นดังที่นายน้อยได้พูดเอาไว้ข้าหาใช่มีชาติกำเนิดมาจากสายของเมืองสมุทรสยบฟ้าแต่มาจากสำนักขนาดเล็กภายใต้เมืองสมุทรสยบฟ้าเขาเป็นศิษย์ของเมืองสมุทรสยบฟ้าตั้งแต่ยังเยาว์วัยได้รับการอบรมสั่งสอนจากระดับเจ้าหอสำนักจนฝึกสุดยอดวิชาเมืองสมุทรสยบฟ้าได้ภายหลังได้รับการยอมรับจากเจดีย์หมิงจูดังนั้นปฐมบรรพบุรุษจึงรับข้าเป็นหลานศิษย์ได้ครองตำแหน่งสำคัญเมืองหมิงจูเป็นสถานที่ที่มีความพิเศษมากในเมืองสมุทรสยบฟ้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตำแหน่งเจ้าเมืองหมิงจูไม่ได้แต่งตั้งเองโดยเมืองสมุทรสยบฟ้าแต่แต่งตั้งโดยตรงจากเมืองหมิงจูนั่นเองดังนั้นของเชี่ยหมิงหวางได้พูดเอาไว้อย่างนั้นตัวของเชี่ยหมิงหวางเองไม่ได้มีชาติกำเนิดมาจากทั้งสามสายของเมืองสมุทรสยบฟ้าแต่มาจากสำนักขนาดเล็กภายใต้การกำกับของเมืองสมุทรสยบฟ้าเมืองสมุทรสยบฟ้าแบ่งออกเป็น3สายได้แก่ของหลู่ฉางซุนสายกู้จุนและสายของกองทัพมังกรดำสำหรับเสี่ยวไหชุนนั้นมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับกองทัพมังกรดำแต่ว่าฐานะของเสี่ยวไหชุนในเมืองสมุทรสยบฟ้าก็มีความพิเศษอย่างยิ่งเหมือนกัน ในอดีตขณะที่สายของลู่ฉางซุนกุมอำนาจในเมืองสมุทรสยบฟ้าอยู่นั้น ในขณะที่สถานะของกู้จุนในเวลานั้น เรียกได้ว่าอยู่สภาพกึ่งถอนตัว แม้ว่ากู้จุนเองก็มีลูกศิษย์หลานศิษย์แต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานา เขาไม่สามารถครอบครองอำนาจในเมืองสมุทรสยบฟ้าได้อยู่แล้วสำหรับกองทัพมังกรดำนั้นไม่ต้องพูดถึง ต่อให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในเมืองของเมืองสมุทรสยบฟ้า แต่ปณิธานของกองทัพมังกรดำสามารถทำงานใหญ่ให้กับเมืองสมุทรสยบฟ้า บรรลุตามวัตถุประสงค์ได้ เสียดายภายหลังกองทัพมังกรดำได้ติดตามราชามังกรดำออกรบ หลังการศึกผ่านไป กองทัพมังกรดำคงเหลือไว้เพียงชื่อเท่านั้น ขณะที่ในความเป็นจริงได้สิ้นสลายแล้ว ศิษย์ที่เป็นสายของกองทัพมังกรดำที่อยู่ในเมืองสมุทรสยบฟ้าล้วนแล้วแต่เป็นประเภทที่อ่อนแอทั้งสิ้น หลังจากนั้นอิทธิพลของกองทัพมังกรดำที่มีต่อเมืองสมุทรสยบฟ้าได้ลดต่ำลงไปมากทีเดียว หลังจากนั้นในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมาก เมืองสมุทรสยบฟ้าอยู่ในการปกครองของลู่ฉางซุนซึ่งในความเป็นจริงเรื่องนี้ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ลู่ฉางซุนมีฐานะเป็นศิษย์เอกของราชามังกรดำ ไม่ว่าจะเป็นด้านชาติกำเนิดหรือการสืบทอด ลู่ฉางซุนนับว่าเป็นสายตรง การปกครองเมืองสมุทรสยบฟ้า นับว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลอยู่แล้ว อีกทั้งเมืองสมุทรสยบฟ้าช่วงที่อยู่ในมือของเขานั้น มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่ากู้จุนไม่เคยคิดที่จะไม่ครอบครองเมืองสมุทรสยบฟ้า โดยกู้จุนมองว่าเมืองสมุทรสยบฟ้าเป็นของเขา ดังนั้นกู้จุนจึงได้ซ่องสุมกำลังบ่มฟักกำลังของตนอย่างเงียบๆ ขณะที่ลู่ฉางซุนที่มีคุณธรรมและเมตตาธรรม และเห็นแก่หน้าของราชามังกรดำที่เป็นอาจารย์ของเขา จึงเป็นการสร้างโอกาสให้กับกู้จุนทำให้กู้จุนค่อยๆผงาดขึ้นมาในเมืองสมุทรสยบฟ้า กระทั่งก่อนที่ลู่ฉางซุนจะเสียชีวิต กู้จุนก็อยู่ในฐานะมีบทบาทมากในเมืองสมุทรสยบฟ้าอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ภายในเมืองสมุทรสยบฟ้า มีสายของหลู่ฉางซุนและสายของกู้จุนกลายเป็นดุลกำลังสามเส้าขึ้นมา ขณะที่ของเชียมิงหวังนั้นมีชาติกำเนิดมาจากสำนักขนาดเล็ก ภายใต้การกำกับของเมืองสมุทรสยบฟ้า ของเชียมิงหวังนั้นมีพรสวรรค์ที่ดีมาก อีกทั้งยังเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญา แม้จะอยู่ในฐานะศิษย์ธรรมดาทั่วไป แต่ก็ได้รับการให้ความสำคัญจากผู้อาวุโสเป็นอันมาก ดังนั้นในขณะที่ของเชี่ยมิงหวังยังเป็นหญิงสาวอยู่นั้น ก็ได้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาโดดเด่นในหมู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ นางเคยนำทัพออกปราบปรามหลายครั้ง สร้างผลงานเอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว ตามหลักแล้วด้วยพรสวรรค์และกำลังความสามารถของเชี่ยมิงหวัง อนาคตของนางจะต้องโชติช่วงชัชวาลแน่นอน เสียดาย สิ่งที่เป็นข้อด้อยของนางก็คือ นางไม่ได้สังกัดอยู่ภายในสายหนึ่งสายใดในสามสายของเมืองสมุทรสยบฟ้า ไม่ได้เป็นผู้เยาว์ของหลู่ฉางซุน ยิ่งไม่ใช่สายของกู้จุน กับกองทัพมังกรดำก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ดังนั้นความสำเร็จช่วยชีวิตของขงเชี่ยหมิงหวางเกรงว่าคงต้องหยุดอยู่แค่ระดับผู้อาวุโส ใจอย่างไรเสีย การที่บุคคลภายนอกคนหนึ่งคิดจะครอบครองศูนย์อำนาจของเมืองสมุทรสยบฟ้า หาใช่เป็นเรื่องง่ายดายแต่แล้วไม่นึกไม่ฝันว่าครั้งหนึ่งของเชี่ยหมิงหวางที่อายุยังน้อย ได้เดินทางไปยังเมืองหมิงจู จับพลัดจับพลูได้รับการยอมรับจากเจดีย์หมิงจู สร้างความตื่นตระหนกให้แก่บรรพบุรุษหลู่ฉางซุน ต่อมาหลู่ฉางซุนได้รับนางไว้ในฐานะหลานศิษย์และกำหนดให้นางเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองของเมืองหมิงจู เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเป็นการยืนยันฐานะของเชี่ยหมิงหวางในเมืองสมุทรสยบฟ้า นับแต่นั้นเป็นต้นมาจะอย่างไรเสียตำแหน่งเจ้าเมืองหมิงจูนั้นใช่ว่า ระดับอาวุโสจะสามารถเทียบเคียงได้ เจ้าเมืองหมิงจูไม่ต้องฟังคำสั่งจากเมืองสมุทรสยบฟ้า มีอำนาจตัดสินใจในกิจการงานต่างๆ ภายในเมืองสมุทรสยบฟ้าอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตำแหน่งเจ้าเมืองหมิงจูนั้นมีฐานะอยู่ในระดับบรรพบุรุษของสำนัก จื่อช่วยหนิงเป็นอะไรไปหรือ จากการที่หลี่ฉีเย่ได้ฟังคำของขงเซี่ยหมิงหวางแล้วจึงเอ่ยถามขึ้นข้าก็ไม่ได้รับข่าวจากท่านเจ้าสำนัก แต่ว่าข้าได้ข่าวว่านางยังปลอดภัย และอาศัยอยู่ภายในเมืองสมุทรสยบฟ้าเป็นการชั่วคราว ขงเซี่ยหมิงหวางทำท่าไตร่ตรองนิดนึงแล้วกล่าวว่า ตามการคาดเดาของข้าท่านเจ้าสำนักจะต้องมีแผนการอะไรบางอย่างแน่นอนหลี่ฉีเย่พยักหน้า ยิ้มนิดนึงและกล่าวว่า พวกเจ้านี่ก็แปลกคนจริง ถูกกู้จุนแย่งชิงอำนาจไปง่ายๆอย่างนี้นี่นะ ช่างเถอะ ไม่โทษพวกเจ้า ต่อกรกับกู้จุนพวกเจ้ายังอ่อนนัก ขงเชี่ยมิงหวางทำท่าลังเลนิดนึงสุดท้าย นางได้แต่กล่าวว่าความจริงแล้ว ความจริงบรรพบุรุษกู้จุนไม่ได้ปรากฏตัวมาโดยตลอด เวลานี้ผู้ที่ดำเนินการทุกอย่างคือบรรพบุรุษเย่ เย่จิ๋วโจนะสิหลี่ชีเย่เอ่ยขึ้นช้าๆ ถูกต้อง เมื่อของเชี่ยมิงหวางเห็นว่าปลอดคนจึงเผยความจริงออกมาว่า พวกเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นความคิดของบรรพบุรุษกู้จุน เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่บรรพบุรุษเย่เป็นผู้ดำเนินการ พวกเจ้าย่อมไม่เข้าใจอยู่แล้ว เย่จิ๋วโจติดตามกู้จุนมาตั้งแต่ยังเด็ก เขามีความซื่อสัตย์ต่อกู้จุนเป็นอันมาก ถ้าหากกู้จุนให้เขาไปตาย เขาจะไม่ลังเลเลย เย่จิ๋วโจคือปณิธานของกู้จุน เขาดำรงอยู่เพื่อกู้จุนหลี่ชิเย่กล่าวเฉยเมยออกมา เย่จิ๋วโจคือศิษย์เอกของกู้จุน เขาติดตามกู้จุนมานานมาก กล่าวได้ว่า เขามีฐานะที่สูงเด่นยิ่งนัก ในเมืองสมุทรสยบฟ้า จบตอนค่ะ